กราบเรียนท่าน รองระพีพงศ์วรวัฒนากุล ประธานคณะกรรมการประเมินคุณภาพ ผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารศูนย์ขุนทด ท่านผู้อำนวยการปราโมทเอทรัพย์ประธานศูนย์ ท่านศึกษานิเทศองค์อาจวิชัยสินชาติที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายธีรวัฒน์ธรรมจำปา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวตะเกียดประชานุกูลวิทยา ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนบ้านหนองบัวตะเกียดประชานุกูลวิทยาเป็นบริบทนะครับ ซึ่งมี ตัวผมเองเป็นผู้อำนวยการ แล้วก็ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการดรพรหมินทร์ศรีนวลไวผู้อำนวยการเขต ท่านรอง เริ่มที่บริหารผู้บริหารในศูนย์กิจกรรมทุกอย่าง เสร็จแล้วก็มาอยู่ที่บุคลากรในโรงเรียน คณะครูนักเรียน ข้อมูลบุคลากรมีข้าราชการครู สิบเอ็ด คน พนักงาน สาม คน ช่างไฟฟ้า พันโรง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักเรียนทั้งหมดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนครับ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ที่จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ เด็กหญิงชนภัทรบุตรขุนทด ในการขับร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่งได้มอบรางวัลให้กับนักเรียนในวันเด็กแห่งชาติเกียรติบัตรครับ คุณครูผู้สอนคุณครูวัฒนศิลป์เนียนสันเทียผู้ฝึกสอน ก็ได้รับรางวัลด้วย แล้วก็มอบรางวัลใน วันเด็กนะครับ โรงเรียนเป็นโรงเรียน คุณภาพประจำตำบล โรงเรียนประชารัฐ โรงเรียน ที เอส Cat Model คุณภาพนะครับ หลายๆอย่างที่โรงเรียนได้เป็นความภาคภูมิใจ ผลการสอบ อาร์ จี ป หนึ่ง ได้ แปดสิบเอ็ดจุดสี่แปด ชนะเลิศ คะแนนสูงกว่าระดับชาตินะครับ บทบาทก็คือประชุมคณะครู ประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการ เริ่มตามไทม์ไลน์ครับ วันคล้ายวันเกิด หลวงพ่อคูณระลึกถึงหลวงพ่อคูณ ได้เป็นคณะกรรมการตัดสิน ภาษาไทยแข่งขันรำลึกถึงความดีหลวงพ่อคูณ แล้วก็ส่งนักเรียนเข้าประกวด นักเรียนก็ได้รับรางวัลโดยท่านผู้ว่าวิเชียร จันทรโณทัย มาเป็นประธานแล้วก็มอบรางวัลให้กับนักเรียนครับ สิบเจ็ด สิบแปด ตุลาโรงเรียนประชารัฐเข้าร่วมอบรมเขียนโครงการเสนอ ซึ่งโรงเรียนหนองบัวตะเกียดประชานุกูลวิทยา ขอเสนอโรงเรียน Beauty Salon เอ็ม บี เค ก็คือร้านเสริมสวยครับ ภาคเช้ากิจกรรมส่งเสริมความมีระเบียบวินัยของนักเรียน อบรมนักเรียนหน้าเสาธงร่วมกับคณะครูเวร กิจกรรม ที เอช Cut Model นักเรียนบอดี้สแกน ท่านสนองอาจได้มานิเทศนะครับ ในภาคเรียนที่สอง quarter สาม quarter สี่ นำนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองบัวตะเกียดเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับสูง จะเป็นประธานคณะกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ชั้นป หนึ่ง ถึงมัธยมของชายหญิงครับที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองมะฟานในระดับเขตศิลปหัตถกรรมระดับเขต ได้รับเกียรติบัตร แล้วก็ระดับภาคไปที่โรงเรียนขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ นำเด็กหญิงชันพัฒน์เข้าขับร้องเพลงแข่งขัน รวมทั้งผู้ปกครองคุณครูนะครับ งานพลังงานครูพลังงานเด็กที่สปปนมห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์พุทธได้รับผิดชอบในการประดับพื้นที่ด้านนอกครับ แล้วก็ร่วมกิจกรรมต้อนรับคณะกรรมการ กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีที่โรงเรียนบ้านหนองกระเทียมใต้วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กิจกรรมอยู่ค่ายพักแรม การประกอบอาหาร กิจกรรมวันปีใหม่ ต้อนรับครูบรรจุใหม่ สองคน ย้ายมาอีกหนึ่งคนนะครับ มาจากสระบุรีเขตสอง ร่วมกับคณะครูแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาครับ ช่วงปีใหม่ก็มีวัดโนนเวียงโดยหลวงพ่อใบพระครูสุนทรกิจวิมลจัดงานฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาคือคณะครูได้ร่วมเป็นคณะกรรมการขายดอกไม้ธูปเทียนและอื่นๆร่วมกับครูในตำบลหนองบัวตะเกียดครับ กิจกรรมวันเด็ก ร่วมกับโรงเรียนได้ร่วมกับคณะครูคณะกรรมการผู้ปกครองครับ กิจกรรมวันครูร่วมกีฬาสัมพันธ์วันครู สังสรรค์งานภาคกลางคืน แล้วก็มาร่วมในภาคกลางวันนะครับรำลึกถึงครูที่สปปนมห้า เสร็จแล้วก็ต้อนรับครูใหม่เลี้ยงส่งครูผู้ทรงคุณค่า คุณครูนิพจน์คำขุนทศท่านก็มารอตั้งแต่ตุลาพอว่าไม่จ้างต่อก็มีกิจกรรมได้เลี้ยงส่งแล้วก็มอบนะครับของขวัญของที่ระลึกให้กับท่าน ร่วมกับได้รับการประเมินโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ต้องขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการที่ได้มาตรวจเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นโครงการปลูกผักไฮโดรโปนิก โครงการสหกรณ์ โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ เพาะเห็ด เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่พันไข่นะครับ ร่วมต้อนรับผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงเรียนวัดสาธิตุล ผอ.ประนอม เทียมบุญทศ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม แล้วก็ร่วมงานเปิดตลาดสินค้าการเกษตร ธนาคารการเกษตร สหกรณ์การเกษตร ด่านขุนทดสาขาโนนระเวียงครับ เป็นกรรมการกลางสอบโอเน็ต ปีนี้ไปที่โรงเรียนบ้านหนองไทร ร่วมประชุมกับคณะกรรมการวัดเพื่อจัดทำผ้าป่าสามัคคีที่วัดหนองบัวตะเกียบในการปฏิสังขรณ์เมรุศาลาการประเรียนหลังเก่าในวันที่สองกุมภาพันธ์ นี่ก็งานชุมชนครับ เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมศพ งานของผู้ปกครองนักเรียน วันมาฆบูชาก็นำคณะครูนักเรียนนะครับ ไปเวียนเทียนที่วัดหนองบัวตะเกียบ ขอบคุณท่านประธานแล้วก็เลขาศูนย์ผู้บริหารได้ร่วมมาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจสนามสอบกลาง ยี่สิบเจ็ด กุมภาไปร่วมประชุมสัมมนาภาวะผู้นำที่วังน้ำเขียวนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาปิดงานวิชาการ ปิด quarter สาม quarter สี่ โรงเรียนดีมีคุณภาพ ที เอส คัทโมเดล นะครับ โดยท่านศึกษานิเทศองค์อาจวิชัยสุชาติมาเป็นประธาน นักเรียนก็ได้แสดงทุกคนทุกชั้นเรียน สิบเอ็ด รายการจนถึงอนุบาลจนถึงมสามครับ แล้วก็เยี่ยมชั้นเรียน ผู้ปกครองเยี่ยมชั้นเรียน ชั้นใครชั้นเขานะครับ เพื่อเสนอแนะข้อเด่นข้อด้อยของลูกๆทุกคน เสร็จแล้วก็มีกิจกรรมสนามสอบ เอ็น ที ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวตะเกียบนะครับ เป็นประธานสนามสอบด้วย ขอบคุณครับ ท่านสนองอาจได้อบรมเฉพาะครูวิชาการแล้วก็ผู้จัดทำ เอส เอ อาร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในศูนย์ขุนทด ที่ห้องประชุมปูนพัฒนาโรงเรียนด่านขุนทดในวันที่ สิบ มีนาครับ ร่วมให้กำลังใจน้องๆผู้บริหารใหม่ทั้งห้าท่านนะครับ ในคณะกรรมการท่านประธานได้มาเป็นกำลังใจที่โรงเรียนบ้านห้วย ท้ายสุดได้รับการต้อนรับผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายในจากเขตห้าเราได้ไปตรวจสอบภายในทั้งการเงินพัสดุกิจกรรมอื่นๆ ในด้านงบประมาณให้กับโรงเรียนบ้านหนองบัวตะเกียบที่ผ่านมาในรอบหกเดือน ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ